วันนี้พี่ธีก็วุ่นวายทั้งวันค่ะทุกคน เพราะว่ายังไม่หายดี แต่ว่าอยากกินชาไทยไข่มุก เขาก็เดินมาเกาะหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้ค่ะ บอกว่าอยากกินชาไข่มุก แต่จริงๆแล้วที่ร้านเราไม่มีไข่มุกนะ มีแต่บุกค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่สามารถกินได้นะ เพราะว่าพี่ธียังไม่หายไข้ค่ะทุกคน เดินวนไปวนมาตั้งแต่เช้าจดค่ำก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็ออกมาที่หน้าร้านแล้วก็มายืนมองร้านดูร้านดูซิว่าน้าจะใจอ่อนให้กินไหม โถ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  ทุกคนเขาเป็นห่วงพี่ธีครับ ทุกคนบอกว่าให้พี่ธีหายดีก่อนแล้วค่อยกิน ยังไม่อนุญาตให้กินนะครับ ต่อให้เป็นหลานเจ้าของร้านก็ไม่สามารถกินได้นะก็ต้องเดินไปเดินมา พี่ธีไม่สามารถอยู่นิ่งได้ เพราะว่ากำลังจะบอกว่าหนูอยากกินชา อยากกินชาไทยไข่มุก ชาไทยไข่มุกแต่ใส่บุกบุก ว่าแต่วิ่งไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ คุณแม่วิ่งตามไม่ทันเดินตามไม่ทันละ อย่างเงี้ยค่ะ เดิน เดินบ้างวิ่งบ้างเล่นอยู่แถวเนี้ยค่ะ โอ้โห ส่งเมนูให้นะ เป็นเด็กดีมีการช่วยงานซะด้วย ส่งสินค้าค่ะ <laughs> นะบอกว่าอ่ะส่งของอ่ะส่งออเดอร์ครับ แต่ว่าจะไปส่งที่ไหนนั้นกำลังถามกันอยู่ค่ะ ส่งไปที่ไหนอ่ะเราก็ต้องตามไปเสียเรามีหน้าที่เดินตาม นั่นไง อ๋อ ไกลมากเลย <laughs> จริงๆ แล้วร้านติดกันสั่งค่ะ โอเค มาสั่ง อุ้ยมารยาทดี ส่งสินค้าแล้วส่งน้ำดื่มแล้วก็ยกมือไหว้สวัสดีขอบคุณครับด้วย อ่ะ นี่คืออาการคือจริง ๆ แล้วพี่ธีอยากกินมาก อ่ะ twerk เข้าไป ไม่ได้กินแต่ว่าก็ขอเต้นขอ twerk หน้าร้านก่อนแล้วกัน <laughs> ตามวัยพี่ธีโถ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 เอ็นดูพี่ธีเหลือเกินอ่ะนะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสามารถกินได้ พรุ่งนี้นะ รออีกนิดนึง อีกแค่คืนเดียวค่ะ ก็ได้กินแล้วพี่ธีใจเย็นๆนะ ป่วยมาหลายวันเสียงไม่มี เสมหะเยอะน้ำมูกเยอะ ก็ต้องกินยาแล้วก็ต้องรอ แอคท่าแอคท่านิดนึงโพสคือเข้าใจว่าคุณแม่ถ่ายภาพนิ่งจริงๆเราไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งนะ เรากำลังอัดวิดีโออยู่พี่ธีเอ้ย Theedanesan <laughs> เขาก็จะโพสท่าไปเรื่อยๆให้คุณแม่ถ่ายแต่จริงๆแล้วมันเป็นวิดีโอมันไม่ใช่ภาพนิ่ง วิ่งไปไหนอีกแล้วอ่ะ โอ้วิ่งไปหานะ อ่ะนั่นแหละค่ะทุกคน นี่เลยนะบอกว่าไม่อนุญาตให้กินนะ ต่อให้เป็นหลานเจ้าของร้านก็ไม่ให้กินจ้ะหรือจะซื้อก็ไม่ให้กินจ้ะเกลี่ยกันไม่ลงตัว แต่สุดท้ายแล้ว แรงต้านไม่ไหวค่ะทุกคน เพราะว่าทุกคนในครอบครัวเสียงเดียวกันหมดบอกว่าไม่อนุญาตจ้ะ ก็วิ่งเล่นในร้านไปก่อนแล้วกันนะพี่ธีเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พาไปเที่ยวแล้ว เดี๋ยวจะพาไปขึ้นเขาเดินเขาแล้วนะ ใครเคยเดินขึ้นเขาถ้ำนาคานาคีบ้างทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อยสิแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะ พี่ธีเขาจะไหวไหมอ่ะทุกคนพรุ่งนี้ <laughs> ดูลักษณะแล้วเป็นยังไงอะพลังไหม พี่ธีเขาชอบบอกว่า หนูพลังเหลือล้นครับหม่ามี้ พลังเหลือล้นจริงหรือเปล่า จำได้ว่าเคยขึ้นเขาคิชฌกูฏนะ พี่ธีอะขึ้นหลังขี่หลังให้รุ่นพี่เขาแบกนะ เพื่อนที่ทำงานของหม่ามี้อะ <laughs> อ่ะแล้วเต้นอะไร นี่คือพลังใช่ไหม เออ ดุกดิกดุกดิกกระโดด นี่แหละค่ะ ยามเย็นพออารมณ์ดีแล้วเขาก็ออกมาเดินเล่นที่ร้าน ช่วยน้าส่งออเดอร์บ้าง กระโดดเล่นน่ะ ยามเย็นก็บรรยากาศดีนะ ไม่ร้อนก็ออกมา ไม่หรอกค่ะ ช่วงหัวค่ำก็คือลูกค้าเยอะ อาจจะเสียงดังเราไม่สามารถออกมาได้ พี่ธีเขาก็จะดูการ์ตูน ดูหนัง เล่นเกม นอนพักผ่อนบ้าง กินข้าวกินยาตามเวลา <laughs> แล้วทำไมต้องเต้นอะไรขนาดนั้น ธีเอ้ย อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังด้วยนะว่าถ้ำนาคานาคีนั้นเป็นยังไงบ้าง ตอนเนี้ยทุกคนเคยไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับบรรยากาศวิวสวยไหม แชร์ให้เราฟังหน่อย พรุ่งนี้เราก็จะไปแล้วนะ ไปละ ไปเตรียมตัวก่อนนะพรุ่งนี้